วิธีดึงดูดคู่แท้ได้เร็วแบบติดจรวด ข้อหนึ่งอยากได้คู่ชีวิตแบบไหนระบุให้ชัดเจน ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะหนุ่มๆสาวๆเนี่ยยังโสดอยู่หรือแม้กระทั่งนะคะ อาจจะเลิกลากับคนเดิมมาก่อน แฟนเก่ามาก่อนนะคะ คุณอยากได้คู่ชีวิตที่ตรงตามใจคุณเลยนะคะ แล้วก็อยู่ยั่งยืนยาวนาน แล้วก็รักกันตลอดไปเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเลยนะคะ วิธีการง่ายมากๆเลย ให้คุณระบุคนที่คุณอยากได้เนี่ยให้ชัดเจน ไม่ว่าคุณจะอยากได้แบบไหนเนี่ยให้คุณระบุไปเลยนะคะ อาจจะหากระดาษก็ได้นะคะ มาเขียนแล้วก็เขียนลงไปเลยว่าคุณต้องการคนแบบไหน เอาที่แบบตรงตามใจคุณจริงๆนะคะ อย่าไปจำกัดตัวเองว่า เอ้ย ฉันคงไม่ได้แบบนี้หรอก ฉันฝันใหญ่เกินไปหรือเปล่า ฉันใฝ่สูงเกินไปหรือเปล่า ไม่นะคะ คุณอยากได้คนประเทศอะไร สัญชาติอะไร คุณอยากได้ผู้หญิงสวยแค่ไหน ผิวพรรณแบบไหน สูงแค่ไหน นิสัยใจคอเป็นยังไง บุคลิกเป็นยังไงนะคะ ให้คุณเนี่ยระบุมาให้อย่างชัดเจน แล้วคุณจะได้คนที่คุณต้องการ แต่ถ้าคุณไม่ระบุอย่างชัดเจนนะคะ คุณจะไม่ได้คู่ชีวิตที่คุณต้องการ เหมือนกับอย่างเช่นนะคะ เวลาที่คุณเนี่ยไปร้านกาแฟใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ไปสั่งกาแฟว่าขอกาแฟแบบคั่วบดนะ ขอแบบไม่ใส่น้ำตาล ขอแบบเข้มข้นอะไรแบบนี้ คุณเนี่ยก็สั่งไปชัดเจนใช่ไหมคะว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณก็ได้สิ่งนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปสั่งกาแฟหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็บอกร้านไปว่าขอกาแฟหนึ่งแก้ว ร้านเขาก็ไม่รู้นะคะว่าคุณเนี่ยอยากได้กาแฟแบบไหน เขาอาจจะทำกาแฟที่ไม่เข้มข้น หรือว่ากาแฟที่แบบหวานมากๆเนี่ยมาให้คุณก็เป็นได้ ดังนั้นคู่ชีวิตก็เหมือนเหมือนกัน คุณต้องระบุให้ชัดเจน แล้วคุณจะได้คู่ชีวิตที่ตรงสเปค ตรงปก แล้วก็ตรงตามที่คุณเนี่ยปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ ข้อสอง รู้สึกว่าคุณได้รับเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ความรู้สึกของเราเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเรามีคนคนนั้นเนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มองเห็นภาพแบบชัดเจนมากๆ ยิ่งชัดเจนมากเท่าไหร่นะคะ เห็นภาพแบบชัดเลยว่าเป็นคนแบบไหนลักษณะแบบไหน คุณจะดึงดูดได้อย่างรวดเร็ว ความรู้สึกเหมือนกันนะคะ ให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคนคนนั้นเนี่ยอยู่ข้างกายคุณเรียบร้อยแล้ว ความรู้สึกที่มันชัดเจน ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเกิดขึ้นจริง ความรู้สึกที่แบบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยคิดแล้วคุณดีใจ คุณตื่นเต้นมากๆ รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไปเที่ยวกับแฟนฉันนะ มีแฟนฉันอยู่ข้างกายไปดูหนังด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกัน จับมือกัน หรือว่าหยอกล้อกันในบ้านอะไรแบบนี้ ความรู้สึกนั้นมันเป็นภาพที่ชัดเจนมากๆ เมื่อคุณสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนนะคะ คุณจะดึงดูดคู่แท้ได้อย่างรวดเร็ว เหมือนกับแบบติดจรวด เหมือนกับส่ง อี เอ็ม เอส อะไรแบบนั้นนะคะ ลองทำดูนะคะ ข้อสาม เตรียมตัวเองให้พร้อม เมื่อคุณทำข้อหนึ่ง ข้อสอง แล้วใช่ไหมคะ คุณก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยสำหรับคู่ชีวิตที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณใช่ไหมคะ คุณก็ต้องเตรียมตัวเองให้ดูดี ให้แบบบุคลิกดี ให้สวย ให้หล่อ เอ่อ ให้หุ่นดี ออกกำลังกายนะคะ พัฒนาตัวเอง หาความรู้เยอะๆให้กับตัวเอง แล้วก็ปรับ mindset ตัวเองเนี่ยให้คิดบวกมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณเตรียมความพร้อมหมดแล้วนะคะ ครูนุชเชื่อเลยนะคะว่า คุณจะดึงดูดคู่แท้ที่ตรงใจคุณเป็นคู่ที่ดี เป็นคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นคนที่คุณเนี่ยจะแต่งงานด้วยอยู่กันแบบยาวนานตลอดไปเลยนะคะ ลองเอา สาม ขั้นตอนนี้ไปใช้ดูนะคะ รับรองนะคะ คุณจะดึงดูดคู่แท้คนที่ใช่เข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ